เพื่อนๆชาบูนั่งดูคลิปตัวเอง ชาบูมันดูคลิปตัวเอง นางสงสัย นางสงสัย นางสงสัยชาบูนางสงสัย ใครนะแม่ใครอยู่ในจอทำไมเหมือนบูจังเลยล่ะแม่ ไอ้บูมันสงสัย บูนั่งดูคลิปตัวเอง ชาบูสงสัย ชาบูมันสงสัย ใครนะแม่ นี่บูเข้าไปดูสิ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เคลียร์เคลียร์เอาเพื่อนจะไปเอาเอาชาบูมันอยู่ในจอหนูจะไปเอาไงล่ะลูก ฮะ อ่ะหนูเล่นหมดแล้วหนูจะไปเอาไงฮะบู ฮะบู ฮะบู ฮะบูดูคลิปตัวเองฮะบู งงเหรอ งงเหรอครับบูคะ ชาบูใครนะแม่ ใครมันอยู่ในคลิปนะแม่ ฮะ ใครมันอยู่ในคลิปกันแม่ เดี๋ยวจะบูไปดูสิ บูไปดูสิลูกไปดูสิ
ไข่เจียวไข่ดาว
ไปบูไปดูสิลูก ใครมัน
แกล้งพี่บูดิลูก เออ เอาเอาไข่เจียว
สุดหล่อ ชาบูสุดหล่อ อร่อยจังเลย อร่อยจังเลย ชาบูหล่อสุดยอด ใช่ไหมลูก
กินกันดีๆนะอย่าทะเลาะกันนะ
อาบู อาบูอาบูอาบู ชาบูหนุ่มน้อยขี้อ้อนทำหมันมาแล้วขี้อ้อนสุดๆใช่ไหมครับ ไอ้บูขี้อ้อนใช่ไหมครับ เฮ้ย อาบูมาหาแม่มา น้องมา เร็ว อย่างเงี้ยขึ้นตรงขึ้นโต๊ะเป็นหมดนะเธอ เร็ว ลงมาเร็วดูป้าเมย์เนี่ยเห็นไหมป้าเมย์เนี่ยนั่งกิน อาหารชาบูอยู่นี่ ฮะ อาบู บูมาหาแม่เนอะเรียกก็มา เรียกเมียวเมียว เมียวเมียวก็มา ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ บูจะไปไหน อุ้ยแม่ไม่ว่าง แม่ไม่ว่างพาบูเดินเล่น แม่ไม่ว่างพาบูเดินเล่นเด้ บูเดินออกไปเองไหมลูก นะบูออกมาเองไหม จะบูทำไรอ่ะ มาเร็ว บูเดินมาแล้ว เอาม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 าทางนี้มาทางนี้นี่นี่นี่ตั้งแม่มือนี่ อาบูตามแม่มานี่ แม่จะพาบูเดินเวียนหัวเล่นนะแม่ บูจะเดินพาเดินเวียนหัวใช่ไหม ใช่ไหมครับ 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 ใช่ไหมครับใช่ไหมครับใช่ไหมครับแม่หนีบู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  บูจะเดินตามแม่ทำไม ขอบคุณแม่แม่พี่พี่เพื่อนเพื่อนทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปให้ชาบูนะครับ ขอบคุณครับ